Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเรานั้นจะมาอ่าน patch note Wild Rift สี่จุดหนึ่ง C กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ ไอ จี Richmanshop นะครับ เพียงให้เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้วันนี้ที่ Richmanshop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
และแว่น Ophtus นะครับผมแว่นที่สามารถกรองแสงสีฟ้าให้กับคุณได้จากการเล่นเกมและการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift สี่จุดหนึ่ง C กันดีกว่านะครับผมใน patch นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับก็หนึ่งนะครับผมก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่น arcade ใหม่ที่จะถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับใครนะครับผมที่เป็นสายนะสำหรับการสุ่มกาชานะครับผมตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผมมี skin ร่วมกันตามนี้ครับจะมีตัวของ Arcade Ezreal นะครับ Battle Boss Brand Final Boss Vega นะครับ Final Boss Vega Mystic แล้วก็มีตัวของคูปองต่างๆนะครับที่สามารถมีโอกาสในการได้รับนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับมาดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนดีกว่าครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff นะครับนั่นก็คือตัวของเซราฟีนครับเซราฟีนนะครับผมมีการ buff ตามนี้เลยครับ skill ที่สองนะครับ heal ต่อพันธมิตรแต่ละตัวนะครับจากปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทและก็คูณกับพลังชีวิตที่หายไปนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับบวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทคูณด้วยพลังชีวิตที่หายไปครับก็เอาง่ายๆว่าก็เพิ่มตัวของการ heal มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สามครับความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นครับผมจากปกติ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับกลายมาเป็น หกสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับตัวละครต่อไปนะครับที่มีการ buff นั่นคือตัวของเคนเนนครับเคนเนนมีการ buff skill ที่สองนะครับโดยโบนัสความเสียหายเวทติดตัวจากปกติ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า และ ห้าสิบห้า บวกด้วย เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็บวกด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายไปเป็น สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า โดยบวก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และบวกด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนั่นเองครับทำให้ skill สองนะครับผมมี damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นทั้งตัวของ เอ พี และตัวของ เอ ดี ด้วยล่ะครับ และตัวของสุดท้ายนะครับผมที่มีการ buff ใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Lux ครับ Lux นะครับผมมีการลด cooldown ของ skill ที่ สอง ลงนะครับจากปกติ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด แล้วก็ สิบ วินาที กลายไปเป็น สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด วินาทีนั่นเองครับทำให้ลักสามารถใช้งาน skill สอง ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ nerf บ้างครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ nerf นะครับนั่นก็คือตัวของเกวนครับเกวนนะครับผมมีการ nerf ตัวของ skill passive นะครับโดยอัตราส่วนพลังเวทของโบนัสความเสียหายเวทนะครับจากปกติ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับแล้วก็ skill ที่สามนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลง cooldown นั่นก็คือจากปกติ cooldown สิบหกจุดห้า สิบสี่ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ เก้า วินาที กลายไปเป็น สิบสามจุดห้า สิบสอง สิบจุดห้า แล้วก็ เก้า วินาทีนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคือไซออนไซออนนะครับผมมีการปรับ cooldown ตามนี้ครับจากปกติ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม วินาที กลายเป็น สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง วินาที แล้วก็ skill สองนะครับเวลาใช้งานเพื่อใช้ skill ซ้ำจากปกติ สาม วินาที ลดเป็น สอง วินาทีนั่นเองครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่มีการปรับนะครับนั่นคือตัวของ Trace ครับ Trace นะครับผมมีการปรับ skill ที่ สาม ครับ โดยปกติแล้วครับโบนัสความเสียหายเวทติดตัว จากปกตินะครับวิญญาณที่เก็บได้คูณด้วยสองนะครับบวกด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับกลายไปเป็นวิญญาณที่เก็บได้คูณสองนะครับบวกด้วย แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ adjustment หรือว่าการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนตามนี้เลยโอเรน่านะครับผมค่าสถานะพื้นฐานเกราะจาก สามสิบ ลดเหลือ ยี่สิบห้า ครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับความเสียหายเวทนะครับจากปกติ ห้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายไปเป็น หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนั่นเองครับโดย skill ที่สองนะครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คืออัตราส่วนโบนัสพลังเวทนะครับจากปกติ ห้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายไปเป็น หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทเอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือจะบางลงแต่ว่า skill หนึ่งกับ skill สองก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวของโอเดนนาตัวต่อไปนะครับนั่นคือตัวของซิกครับซิกมีการปรับตามนี้ครับความเสียหายเวทจาก skill ที่หนึ่งนะครับผมมีการเพิ่มขึ้นครับจากปกติ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และ สองร้อยห้าสิบห้า กลายไปเป็น แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สองร้อยห้า และ สองร้อยหกสิบห้า ครับส่วน skill ที่สองนะครับเกณฑ์การทำลายป้อมนะครับจากปกติ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์กลายไปเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับและแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นคือตัวของเวกาครับเวกานะครับผม skill ultimate มีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ครับความเสียหายเวทขั้นต่ำนะครับจากปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยสิบ กลายไปเป็น หนึ่ง ร้อยแปดสิบห้า สองร้อยห้าสิบ และ สามร้อยสิบห้า ครับ โดย cooldown นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ cooldown จาก เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบ กลายไปเป็น หกสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบ ครับ โดยสกิล ultimate นะครับจากนี้ขนาดของสกิลนะครับผมจะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามพลังเวทด้วยนะครับ ยิ่งพลังเวทเยอะขนาดก็จะใหญ่ขึ้นไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay ครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอันเดียวก็คือตัวของไอเทมครับ มีการ nerf นั่นก็คือตัวของ Searing Cloud ครับ ตัวของ Fairy Torch นะครับผมอัตราส่วนความเสียหายเวทจากปกติ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ลดเหลือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ skin นะครับก็มีการเพิ่มมาตามนี้เลยครับ มาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม นั่นคือวันนี้เลยนะครับ จะมีตัวของ Battle Boss Brand Arcade Asriel Final Boss Vega และ Coma Final Boss Vega Mystic Coma นะครับ ส่วนแชมเปี้ยนที่มาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจะมี สอง อันครับ นั่นก็คือตัวของ Ocean Song Seraphine และ Ocean Song Seri and Ash ครับ ไอเทมตกแต่งมีตามนี้เลยครับ แชมเปี้ยนเล่นฟรีประจำสัปดาห์ครับ สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบ พฤษภาคมครับ อาร์คชานอามูมู จันน่า มิดเฟอร์จูน แรมมัตริเวน เซต โซนา ทริสซาน่า ยาสุโอะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ ดาเรียส คาตาริน่า มอร์กาน่า โอลาฟ โซลกะ ทวิตเตอร์เฟด เวน วูคง ซายา ชินเฉาครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับ patch สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ โดยรวมนะครับผมใน patch นี้เองนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย มีการ buff แชมเปี้ยนเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีอะไรที่ส่งผลกับ gameplay มากมายนะครับดังนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับ meta นะครับสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะและเพื่อนนะครับมีความคิดยังไงเกี่ยวกับ patch นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า